ครับสวัสดีครับมื้อนี้นายฮ้อยแม่งพามาเหมาวัวอีกแล้วนะครับเด้อมื้อนี้มาเหมางัว ทั้งหมดสามสิบแปดตัวครับ มาเบิ่งตอนนี้กำลังจับกำลังขึ้นกันครับ กำลังถอยรถหกล้อเข้ามา ใส่รถกะ เอารถหกล้อใหญ่มาคันหนึ่งกับหกล้อน้อยครับรถหกล้อใหญ่เข้าบ่ได้ก็เอาไว้จอดรอข้างนอก เอาไว้ถ้าถอยคันนี้ไปใส่ ตอนนี้กำลังเตรียมอยู่ครับมัด แผงลุงแผงเหล็กที่ว่าสิบีบขึ้นให้เรียบร้อย ตอนนี้ก็เริ่มต้อนงัวแล้วครับฝุ่นง่ายง่องเลยครับพี่น้องหน้าแล้งเป็นจังซี่ล่ะ จักฝุ่นจักหยังเข้าตังเข้าตา กำลังไล่ต้อนขึ้นครับตัวใดมันสิสวนก็บีบไว้ เอาไล่มาประมาณสักสิบตัวครับประมาณนี้ครับขึ้นที่ประมาณนี้นะครับ ประมาณสิบตัว ไล่ขึ้นมาเรื่อยๆมันก็อยากยากอยู่ฝูงเนี่ย มันบ่ค่อยอยากขึ้น รอ เวลาจากน้อยก็สำคัญมันมีตัวนึงขึ้นนำไปแล้วมันก็จะขึ้นง่ายดอกครับ ตอนนี้มันก็ยังนั่นอยู่ยังบ่มีตัวใดนำขึ้น กำลังบีบกำลังไล่กันอยู่ ขี้ฝุ่นก็หลายหลายแนมบ่เห็นคนตลอดคนทางหน้าก็มี ทางหลังก็ล้อต้อนไว้ครับเหยียบคอกเหล็กล้อไว้ เดี๋ยวตัวใดมันสิกลับก็ล้อตีไว้บ่ให้มันกลับมา ไล่เป็นช่วงๆไปครับตัดเอาที่ละ ช่วงๆไปประมาณสักสิบตัวเที่ยวนึงครับ เอาไปท้ายแล้วก็ค่อยลงมาไล่ขึ้นใหม่ ไปแล้วครับตัดตอนได้แล้วบัดนี้ ลงตัดได้แล้วประมาณสักสิบตัวได้อยู่มั้งเนี่ย ได้เท่าไหร่ก็เอาซ้ำหันละให้มันขึ้นไปก่อน รอแง่ขึ้นมันก็ยังบ่ขึ้นอยู่ เบิ่งตัวที่น้ำหนาขึ้นเด้อตัวนี้ เอาวันนี้ก็พากันแย่ครับวันนี้ ใส่ไม้แย่เข้าไปครับ ให้มันขึ้น เมื่อตัวที่น้ำหนาเขา ให้มันขึ้นไปจักโตแล้วก็จะง่ายดอก มันจะขึ้นตามกันบัดนี้มันยังยานรถอยู่ครับมันบ่เคยขึ้นรถ ไปแล้วครับขึ้นแล้วตัวหนึ่ง นำนำกันไปแล้วบัดนี้ก็สิตามกันบัดนี้ ขึ้นไปแล้วสองตัวสามตัวแล้วครับขึ้นไปแล้ว พอขึ้นไปแล้วสิมีตัวน้ำอยู่ดอกบัดนี้มีตัวเห็นกันแล้วก็สิขึ้นตาม ก็ต้องเฮ็ดคอกให้แคบๆนี่แล้วก็บีบ ให้มันขึ้นไปครับ ขึ้นไปตามกันแล้วครับมันไม่ได้ไหลขึ้นแล้วบัดนี้ครับไหลขึ้นแล้วไหลขึ้นแล้วไปคนงานเพิ่นก็ลงไปปิดคอกแล้วครับ วันนี้ก็รอถ่า สักพักหนึ่งให้เพิ่น ขับรถออกไปถ่ายที่ว่าจอดรอกันอยู่ทางนอกก่อนเพราะหกล้อใหญ่เข้ามาบ่ได้ครับ มื้อนี้ใช้รถประมาณสองคันครับ หกล้อใหญ่กับหกล้อน้อยก็ตัวตัวน้อยก็จะเอาขึ้น ตัวน้อยก็จะเอาขึ้นรถไอ้กระบะไป แยกแม่มันไปก่อนเดี๋ยวมันสิเหยียบกันครับ มื้อนี้รถจากที่แคบจักหน่อยมื้อนี้ ซุมอยู่ขังไว้นี่ก็เละละเละละอยู่ มันก็สิหาทางออกไปแล้วครับแต่ก็ใส่คอกเหล็กแผงเหล็กหนีบไว้ ก็วนไปวนมาอยู่นะครับพี่น้อง รอพักหนึ่งรอรถก่อนเพิ่นไปทายมาก็จะได้ขึ้นอีกประมาณ ถอยประมาณสักสามเที่ยวก็สิหมดมั้งครับ ใส่ประมาณนี้แหละประมาณสามเที่ยวถอยไปหกล้อใหญ่ หกล้อใหญ่ก็สิได้ประมาณจาก ยี่สิบกว่าตัวอยู่มั้งครับนี่ก็จับเด็กน้อยก่อน จับจับงัวน้อยครับเด็กน้อยครับมันบ่โดดน้ำเขา ไอ้วัยรุ่นเพิ่นจับครับ เอาซอยกันยกขึ้นแล้วนี่แหละมันบ่มันบ่อยากโดดตามแม่มัน แบบโยนขึ้นรถ ไปแล้ว ขึ้นไปตามเขาแล้วครับต้องโยนขึ้นเอา ยังบ่เต็มครับได้อยู่ ได้อยู่มั้งจัก หลายตัวอยู่ครับเนี่ยยังบ่เต็มเดี๋ยวต้อนขึ้นมาใหม่อีก นี่ก็สุดที่เหลืออยู่รอรถเพิ่นไปถ่ายอีกแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวก็ค่อยมาไล่ขึ้นต้อนขึ้นใหม่ครับประมาณสามเที่ยวที่หมดครับต้อนขึ้น ทีมงานก็ยืนรอบคอกครับตอนนี้ รอรถมา จากพักหนึ่งเพิ่นไปถ่ายก่อนเดี๋ยวก็มา เฒ่าแก่ใหญ่เพิ่นก็มาเด้อครับมื้อนี้เฒ่าแก่ใหญ่อะ เพิ่น มารอซื้อตัดนายฮ้อยแม่ง มายืนรออยู่นี่ครับมันกำลังเรียกเบิ่งตัวอยู่ว่าตัวใดสวยๆมันสิตัดเอา เฒ่าแก่ใหญ่ก็มาพร้อมมื้อนี้ บางเที่ยก็ เลาว่าเลาสิยกเอาหมดเลยว่าซั่น คุยกันก่อน แล้วก็มาเล็งเบิ่งงัวอยู่ อีกเที่ยวนึงน่าสิหมดพอดีแหละครับเนี่ย เหลือแต่ ยืนรอกันอยู่เนี่ยรอมัน เพิ่นอยู่เฒ่าแก่ใหญ่ยิ้มบัดนี้เห็นงัวงามมื้อนี้ ยิ้มเปื่อยๆอยู่บัดนี้สงสัยสิถูกใจอยู่ดอกมื้อนี้สิได้ สิได้เอากันอยู่ดอกมื้อนี้เบิ่งทรงอะ นั่นเจ้าของงัวครับ โอ้เจ้เพิ่นก็มายืนเบิ่งอยู่นี่ ครับมีคนมาเบิ่งหลายอยู่ครับ จักเพิ่นสิเหมาต่อหรือ จักสิจั่งใดเด้อลองเบิ่งคุยกันก่อน อีกเที่ยวหนึ่ง เอาอีกเที่ยวหนึงเที่ยวสุดท้ายครับเนี่ยนาทีเหมือนอยู่ดอกเที่ยวหนึงพอดีแหละประมาณสามเที่ยวครับ คันนี้บ่ทายดอกคันนี้ขึ้นแล้วก็สิ ล่องเลย ตามไปบ้านเลยครับ อากาศดีอยู่ดอกมื้อเนี่ยบ่บ่ค่อยร้อนครับอยู่ในร่มมื้อเนี่ย ใช้เวลาประมาณจากช่วงบ่ายๆครับแดดแดดร่มไม้ก็มาแล้ว บ่ค่อยได้เมื่อยหลายปานใดดอกมื้อนี้ ถือตัวดื้ออยู่ครับมันก็ดื้อมันก็สวนไปสวนมาอยู่นี่แหละ ใช้เวลาจักหน่อย ขึ้นแล้วครับ ขึ้นหมดแล้ว นายฮ้อยแม่งฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อครับเด้อว่าคลิปหน้านายฮ้อยแม่งสิเฮ็ดหยังหวัดดีครับ